ช่วงเปิดอกถกประเด็น
ค่ะในช่วงของเปิดอกถกประเด็นนะคะก็ขอนำท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะคะมาพบกันนะคะท่านผู้ฟังวันนี้สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดระนองก็ได้มีแขกรับเชิญ2ท่านด้วยกันนะคะขอแนะนำแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะอาจารย์จิรวัฒน์สุดสวาทสาขาวิชาเลขานุการการแพทย์และสาธารณสุขวิทยาลัยสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ส่วนอีกท่านหนึ่งค่ะอาจารย์กุลภัสโภชนกุลสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะก็ในวันนี้ได้ เชื้อเชิญนะคะอาจารย์ทั้งสองท่านมาร่วมกันซึ่งจริงๆแล้วนี่เราก็มองว่าในพื้นที่ระนองนี้เกี่ยวข้อง ในเรื่องของด้านวิชาการด้านใดกับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้งสองแห่งกันนะคะก็อยากจะนำเรียนนะคะคือวันนี้เราก็จะคุยกันในเรื่องของการวิจัยและบริการวิชาการสู่ชุมชนกันก็อยากจะให้อาจารย์ได้บอกสักนิดนึงว่าทำไมถึงได้ลงในพื้นที่ของระนองอะไรจุดประกายนะคะว่าในการลงพื้นที่ตรงนี้นะคะมาช่วยเหลือทางด้านวิชาการการวิจัยกันค่ะ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็อย่างแรกเลยที่พี่อ้ออภิสราได้พูดไปนะครับว่า เป็นอะไรที่จุดประกายก็คืออย่างแรกเลยคือมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ
ค่ะ
ได้มาทำเปิดการเรียนการสอนที่ศูนย์การศึกษาจังหวัดระนองเนี่ยเมื่อประมาณปี 48 49 ประมาณนี้นะครับจนมาถึงประมาณปี 53 ผมก็ได้มีโอกาสได้ลงมาพื้นที่เพื่อมา ศึกษาความเป็นไปได้ในเรื่องของการทำวิจัยและบริการวิชาการก็ได้ลงมาแล้วก็เกิดความประทับใจตั้งแต่แรกเริ่มตรงนั้นเลยครับ
อ๋อค่ะ
ประมาณปี 53 ปี 54 ได้ลงมา ก็เกิดความแรกเริ่มประทับใจว่าโอ้เป็นเมืองที่แบบ โอ้น่ามาอยู่มากเลยอย่างแรกเลยคือมีน้ำแร่ตลอดเวลาครับ
อืมค่ะ
ก็เลยแบบ คุยกันในทีมงานคณะทำงานกันว่าเราต้อง มาช่วยเหลือประชาชนเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยได้มาตั้งในพื้นที่ที่นี่ครับ
ค่ะ
นะตอนนั้นยัง เพิ่งเริ่มก่อสร้าง
อืม
ครับ
ค่ะก็จากวันนั้นถึงวันนี้นี่ตั้งแต่เริ่มทำวิจัยนี่ก็20ปี
เกือบ 20 ปี
นะคะ นะคะปี2548นี่ก็จะสิ้นปี2548นะคะเกือบ
ใช่
20 ปีนะอาจารย์แล้วก็ในส่วนตรงนี้นี่ก็ทราบมาว่าถ้าหากว่า มีมหาวิทยาลัยตั้งอยู่ณที่ใด ในเรื่องของการบริการวิชาการการวิจัยนี่ก็จะมีตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นี่ที่อาจารย์มองนะคะว่าในเรื่องการวิจัยตอนนั้นนี่อาจารย์ทำการวิจัยในเรื่องอะไรบ้างคะ
ตอนนั้นผมยังมาดูเฉยๆมาดูพื้นที่จริงๆแต่ผมได้รับทุนงบประมาณในการสนับสนุนเนี่ยเมื่อปี
ค่ะ
55 เรามาดูตั้งแต่ประมาณปี
ค่ะ
53 แล้วเราก็เก็บเกี่ยวข้อมูลมา ตอนแรกมาบริการวิชาการก่อนครับ บริการ
ค่ะ
วิชาการในพื้นที่ก่อน พอบริการวิชาการเสร็จผมก็สอบถามปัญหาต่างๆ
ค่ะ
ที่ไม่ว่าชุมชนหรือวิสาหกิจต่างๆครับ ได้สอบถามว่าเขามีปัญหาอะไรบ้าง
ค่ะ
ประเด็นแรกเลยคือเรื่องนักท่องเที่ยว ผมก็เลยคุยกับทีมวิจัยว่าจริงๆแล้วเราต้องทำการพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพให้คนรู้จักก่อนอย่างแรกเลยครับ
ค่ะ
ก็ได้รับทุนวิจัยมาเมื่อปี 65 นะครับ
ค่ะ
มาพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวก่อนว่าให้แต่ละกลุ่มเนี่ย แต่ละกลุ่มการท่องเที่ยวแต่ละวิสาหกิจชุมชนเนี่ยได้เชื่อมโยงถึงกันและกันก่อนประเด็นแรกครับ
ค่ะจากมุมมองของอาจารย์นี่ในเรื่องการเชื่อมโยงนี่เอาอะไรเชื่อมโยงแล้วก็เชื่อมโยงยังไงบ้างคะ
ผมมองถึงในเรื่องของอัตลักษณ์ที่เป็นความโดดเด่นของพื้นที่ว่ามาระนองแล้วถ้าพูดภาษาวัยรุ่นก็คือมาแล้วมันว้าวเนี่ยครับ
อืมค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือน้ำแร่ถูกไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นผมก็แบบโอ้มาแล้วว้าวมากเลยต้องเป็นน้ำแร่ อันนี้ผมก็เลยว่าเส้นชุมชนไหนที่สามารถเชื่อมโยงกับน้ำแร่ได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ผมก็เลยลองไปคุยกับทางผู้นำชุมชนหรือผู้นำการท่องเที่ยวต่างๆ ในพื้นที่ที่ผมเจาะที่แถวบางลิ้นก่อน เพราะว่ามันเป็นบริเวณใกล้กับมหาวิทยาลัย
ค่ะ
แถวหงาว แถวบางลิ้นตรงนี้ครับ
ค่ะ
เป็นบริเวณใกล้กับมหาลัย ซึ่งชุมชนให้การตอบรับดีมากทุกท่านยินดีที่อยากให้มหาลัยมาช่วยเหลือเลยครับ
ค่ะ
อันนี้
ตอนนี้ในส่วนของอาจารย์ตอนนี้มีเชื่อมโยงที่ใดกันบ้างแล้วคะอาจารย์คะ
เชื่อมโยงก็คือทางถ้าจากมหาลัยมาก็จะมาเป็นของบ้านพรหลังครับ
ค่ะ
ของพิพิธภัณฑ์บ้านเมืองแร่นอง แล้วก็มาที่ชุมชนฮินดู
ค่ะ
แล้วก็ตรงน้ำพุร้อนพุหลุมพีเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วสิ่งที่อาจารย์คาดหวังไว้นะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะแบบในตอนนี้ก็ถือว่าชาวระนองตอบรับแล้วล่ะนะในกลุ่มที่อาจารย์ดูแลอยู่ตรงนี้ส่วนมากนี่การตอบรับแล้วก็จะเป็นกลุ่มวัยไหนกันคะอาจารย์คะ
ส่วนมากเลยก็คือจะเป็นผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่ครับ
ค่ะ
ครับ แต่ก็คือจริงๆแล้วคือพ่อแม่พี่น้องที่เกษียณแล้ว แล้วก็ยังมีแรงที่จะทำกิจกรรมอยู่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะพ่อแม่พี่น้องบอกว่าอยากจะให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวตามวิสาหกิจชุมชนเยอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ๆ เหมือนมีพี่น้องบางคนพูดว่ามาระนองก็อยากจะให้มาเที่ยวในเมือง ไม่ต้องไป
ค่ะ
ลองไม่ข้ามเกาะดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่ามันมีอะไรน่าสนใจหรือน่าเที่ยวบ้างอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเพราะว่าปกตินี่นักท่องเที่ยวมาระนองนี่ส่วนมากจะลงเกาะ
ใช่
นะคะแล้วก็ในการดึงให้นักท่องเที่ยวนี่ได้พักในตัวอำเภอเมืองหรืออำเภอใกล้เคียงก็ถือว่าเป็นจุดที่ทางจังหวัดต้องการตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ในเส้นทางต่างๆเนี่ยทางอาจารย์จิรวัฒน์เองนี้ก็ได้มองนะคะว่าการดึงเอานักท่องเที่ยวนะคะมาแล้วก็ให้ไปตามเส้นทางที่ได้มีการแนะนำประชาสัมพันธ์ตรงนี้กันและตรงนี้ก็ทราบมาว่าได้บรรจุเอาในเรื่องของอัตลักษณ์พื้นถิ่นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะก็ตอนนี้ก็
ครับ
ในส่วนของอาจารย์กุลพัฒน์โภชนกุลนี่ท่านก็ถือว่ามีความรู้ในเรื่องของการนำเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะที่จะให้ชุมชนได้มีเพื่อที่จะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามา ในตอนแรกๆเลยนะคะอาจารย์ค่ะอาจารย์มาระนองนี้ในปีไหนกันแล้วก็ตอนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรที่เข้ามาในระนองกันตอนนั้นค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นของตัวอาจารย์กุลพัฒน์เองก็คือได้รับคำเชิญมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะว่าเขาจะมีจัดวิจัยบริการวิชาการต่างๆ ทีนี้ก็ได้รับโจทย์มาว่า ทางสาขาแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยพอจะช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อนำไปเป็น ส่วนหนึ่งของเส้นทางการท่องเที่ยวสุขภาพทำอะไรได้บ้างค่ะ ก็เลยสอบถามกลับมายังชุมชนว่าในชุมชนหรือในกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยเขามีสมุนไพรอะไรหรือมีพืชอะไรที่เป็นจุดเด่นโดยเริ่มแรกค่ะก็จะมีการถามก่อนว่า พืชประจำจังหวัดหรือต้นไม้ประจำจังหวัดเนี่ยมีอะไรแล้วก็พยายามคิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าจะพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยมันยากไปสำหรับชาวบ้านไหมที่เขาไม่มีเครื่องมือทันสมัยเหมือนอย่างห้องแลบในมหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานวิจัยต่างๆค่ะเราก็พยายามคิดว่าเอ้ยมันมีอะไรที่ทำได้ง่ายโดยที่ชาวบ้านทำได้แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคค่ะก็เริ่มแรกเลยเนี่ย โจทย์ที่ชาวบ้านให้มาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอะต้องการผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพอย่างเช่นเรื่องการนวดค่ะเราก็เลยนึกถึงน้ำมันนวดก็เลยถามชุมชนว่าถ้าเป็นน้ำมันนวดเนี่ยเขาสนใจที่จะเรียนรู้ไหมอยากจะได้สูตรไหมแล้วพอทำเสร็จเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังก็คือเราอยากให้ชุมชนเนี่ยผลิตด้วยตัวเองได้แล้วก็สามารถที่จะมีสินค้าจำหน่ายพร้อมที่จะบริการนักท่องเที่ยวที่เขามาถึงแล้วก็มีโชว์แล้วก็มีจำหน่ายได้เลยค่ะซึ่งอาจจะยากสำหรับในช่วงเริ่มแรกสำหรับชุมชนที่จะต้องทำทุกอย่างตามมาตรฐานที่ไม่ใช่อยู่ๆอยากจะใส่อะไรก็ใส่อะค่ะเราก็ไปให้สูตรแล้วก็ให้เขาเรียกให้ปริมาณน้ำหนัก การชั่งตวงเป๊ะอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เริ่มมีไอเดียว่าง่ายๆเลยคนเนี่ยจะรู้จักน้ำมันไพลค่ะน้ำมันไพลเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่คนทั้งประเทศรู้จักอยู่แล้วแต่เราจะเติมกิมมิคเข้าไปก็คือใน
ค่ะ
จังหวัดระนองเนี่ยเราก็สังเกตเห็นว่าในชุมชนมีปลูกข่าเหลืองในตลาดก็มีข่าเหลืองค่ะซึ่งถ้าแพทย์แผนไทยมอง ในเรื่องของการกินเนี่ยข่าเหลืองตามชื่อก็จะบำรุงน้ำเหลืองค่ะแต่ว่าพอเราดูสารดูอะไรแล้วเนี่ยน่าจะช่วยในเรื่องของการต้านอักเสบได้ด้วยส่วนหนึ่งทั้งข่าทั้งขิงอะไรพวกนี้ค่ะเราก็เลยเริ่มเอาจุดเด่นก็คือเป็นข่าเหลืองก่อนเอามาทอดร่วมกับน้ำมันไพลโดยใช้ไฟไม่แรงเคี่ยวให้สารออกค่ะเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเห็นผลได้ดีค่ะเราอาจจะต้องใส่สารสกัดหรือน้ำมันหอมระเหยที่ออกฤทธิ์ต่อระบบที่เราต้องการนะคะเราก็เลยมีการเติมน้ำมันหอมระเหยเข้าไปเพื่อช่วยทำให้น้ำมันเนี้ยมันออกฤทธิ์ได้ดียิ่งขึ้นจุดประสงค์ของน้ำมันที่เราช่วยพัฒนาเนี่ยเราอยากให้ผู้ที่มาซื้อไปเนี่ยคลายอาการปวดเมื่อยได้ลดอาการอักเสบได้แต่อาจจะไม่ใช่ถาวรนะคะทุกท่านก็ต้องออกกำลังกายทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงด้วยค่ะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เริ่มแรกที่เริ่มมาสอนให้กับชุมชนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากไพลและข่าเหลือง
ค่ะ
ในระนองนะคะ ซึ่งตอนแรกนี่ อาจารย์มองว่าตอนที่อาจารย์เข้ามาเนี่ยก็อยากจะให้ว้าวเหมือนกัน ใช่ไหมคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วอาจารย์ได้มีสอนอย่างอื่นไหมคะ
ก็จะมี
สเปรย์
ใช่ค่ะสเปรย์ปรับอากาศแต่ว่าเราก็พัฒนามาจากสมุนไพรคือส่วนประกอบเขาเนี่ยถ้าอยากจะให้มันคงทนอะยังไงก็ต้องมีสารอื่นเข้ามาช่วยแต่ว่าส่วนผสมที่ใส่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นการหมักจากสมุนไพรค่ะแล้วก็ไปผสมกับสารอื่นซึ่งสเปรย์ปรับอากาศจริงๆแล้วทำไม่ยากง่ายต่อชุมชนไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องอะไรแค่คนให้เข้ากันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะส่วนสเปรย์กับปรับอากาศของระนองนี่อาจารย์ดึงเอาจุดเด่นตรงไหนมาคะ
ก็จะเป็นตะไคร้ค่ะจริงๆเป็นตะไคร้แกงหรือตะไคร้หอมก็ได้แต่เราก็แนะนำตะไคร้หอมค่ะเพราะว่าสรรพคุณเขาอาจจะดีกว่าแต่ว่าจริงๆถ้าเราหมักสมุนไพรโดยที่เราไม่ได้ใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์มากนักอะค่ะจริงๆเราอาจจะต้องดึงกลิ่นจากน้ำมันหอมระเหยตะไคร้อย่างเงี้ยใส่เพิ่มด้วยค่ะไม่งั้นกลิ่นไม่แรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การปรับอากาศก็อาจจะไม่ได้กลิ่นอะไรมากหรือจริงๆพอเราใส่ตะไคร้อะค่ะก็จะช่วยไล่ยุงได้ด้วยแต่ว่าฆ่ายุงไม่ได้นะคะแค่ไล่ให้เขาไปค่ะก็
ค่ะ
เราก็จะมีการแต่งกลิ่นด้วยน้ำหอมหรืออะไรแบบเนี้ยให้รู้สึกว่าเฮ้ยนอกจากไล่ยุงได้แล้วอะเขายังใช้ปรับอากาศไม่ว่าจะเป็นในตู้เสื้อผ้าหรือเสื้อผ้าที่เหม็นอับหรือว่าห้องที่มันมีกลิ่นอับอะไรอย่างงี้ค่ะหรือว่าอาจจะไม่มีกลิ่นอับแต่อยากปรับบรรยากาศของห้องให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็สามารถใช้สเปรย์อันนี้ได้ค่ะ
ค่ะเหมือนที่อาจารย์ได้บอกว่าคือชาวบ้านเนี่ยเขาไม่มีห้องแลบแล้วก็ตรงนี้ที่อาจารย์ให้สูตรต่างๆนี่คือสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในครัวเรือนได้นะคะในวิสาหกิจชุมชนได้ตรงนี้
ใช่ ค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นแล้วนี่ก็ทราบมาว่าในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ก็ได้ลงพื้นที่ระนองเช่นเดียวกันดำเนินกิจกรรมอะไรคะ
เป็นโครงการ อนุรักษ์พันธุ์พืชพันธุกรรมอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหรือที่เรารู้จักกันโครงการอพสทครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่องของการ ทางมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทาก็จะเน้นในเรื่องของกิจกรรมในเรื่องของการอนุรักษ์และส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากพืชสมุนไพรในจังหวัดระนองครับด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือทรัพยากร ชุมชนหรือทรัพยากรวัฒนธรรมท้องถิ่นครับมาพัฒนาเป็น สบู่สมุนไพรครับซึ่ง
ค่ะ
ก็คือทางเชิญทางอาจารย์ทางแพทย์แผนไทยมาช่วยในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
ถ้าหากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนี่ท่านผู้ชมนะคะกำลังชมอยู่อภิสราก็ถือสบู่สมุนไพรนี่สกัดจากสารอะไรคะอาจารย์คะ
จากต้นเสลดพังพรตัวเมียค่ะ
ค่ะก็ถือว่าในพื้นถิ่นเรามีนะ
ค่ะ ใช่ก็คือในชุมชนที่ไปสอนให้เนี่ยก็คือหลังบ้านของชุมของกลุ่มเองค่ะเขาปลูกสมุนไพรหลากหลายแล้วก็อาจจะดินดีด้วยค่ะสมุนไพรทุกตัวแบบว่าเขาโตสมบูรณ์งามมากแล้วก็เสลดพังพรเขาก็อวบเขาเขียวอวบน้ำดีมากค่ะแต่ว่าที่เลือกเสลดพังพรเพราะ จากประสบการณ์ใน การรักษาคนไข้ที่มหาวิทยาลัยในคลินิกเราเองค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเราทำสารสกัดเสลดพันพรเองเพื่อจะเอาไว้ใช้ในคลินิกปรากฏว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคสะเก็ดเงินผื่นแพ้จากอาจจะผื่นคันอาจจะเกิดจากภูมิตกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็แจกสบู่ให้ไปผลปรากฏการตอบรับจากผู้ป่วยก็คือเขาบอกว่าพอใช้สบู่อันเนี้ยเขาลดอาการคันอาการแห้งแล้วก็ รู้สึกใช้ได้ดีแล้วก็ผู้ป่วยบอกว่าเขาก็มาติดต่อซื้อต่อมาเรื่อยๆซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันใช้ได้ผลนะเพราะผู้ป่วยเป็นคนนำไปใช้เองเราก็เห็นผลเองคนที่เป็นผื่นจากการเป็นผื่นคันขึ้นมาเลยค่ะเขาก็เอาไปใช้แล้วก็ได้ผลจริงเราก็เลยคิดว่าจากการทดลองในคลินิกอาจจะไม่ใช่เชิงทดลองค่ะก็คือผู้ป่วยเอาไปใช้แล้วดีขึ้นเราก็มองเห็นว่าสิ่งนี้มันได้ผลนะอาจจะยังไม่ได้ทำวิจัยเต็มตัวแต่คิดว่าสามารถนำความรู้นี้สู่ชุมชนได้แล้วก็เป็นเรื่องง่ายชุมชนสามารถเอาไปใช้เองได้กรรมวิธีก็ไม่ได้ยากแค่ต้องรู้ว่าสมุนไพรตัวไหนออกฤทธิ์กับสารชนิดไหนที่เราจะต้องดึงสารเขาออกมาแบบนี้ค่ะแล้วก็นำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นี้ก็ เมื่อวานนี้เอาใช้ระยะเวลานี้นานไหมคะอาจารย์กว่าจะได้สบู่ก้อนนี้ออกมาค่ะ
ไม่นานค่ะแต่แค่ไอ้ที่ต้องรอเลยเนี่ยเราต้องรอตัวเบสกลีเซอรีนละลายแค่นั้นเองส่วนอย่างอื่นนะคะเขาเป็นน้ำอยู่แล้วพอเบสกลีเซอรีนเขาละลายจนเหมือนน้ำเปล่าแล้วอะค่ะน้ำใสไม่มีก้อนไม่มีอะไรแล้วเราก็ปิดไฟค่ะแล้วก็ใส่ส่วนผสมทุกอย่างเพราะว่าส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ไฟแรงอะไรเพราะกว่ากลีเซอรีนจะละลายมันก็ร้อนมากแล้วเราก็ปิดไฟแล้วก็ใส่ส่วนผสมอย่างอื่นแล้วก็คนให้เข้ากันแต่ว่าห้ามคนแรงจนเป็นฟองค่ะถ้าคนแรงจนเป็นฟองเนี่ยเวลาเราเทสบู่อะเนื้อกลีเซอรีนมันจะไม่สวยมันจะมีฟองอากาศแทรกทุกคนก็ทำตามนะคะทุกคนก็กลัวจะเกิดเป็นฟองมากเขาก็คนเบาๆอะไรค่ะจนเห็นว่าเวลาลงบล็อกเนี่ยลงแม่พิมพ์ก็ใสสวยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ ในช่วงที่ทำสบู่นี่ก็ทราบมาว่าทางอาจารย์ก็ได้พาผู้ที่เข้าร่วมอบรมเนี่ยลงพื้นที่ด้วยไปพื้นที่ที่ไหนกันบ้างคะในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็พาไปดู ศูนย์ แหล่งเรียนรู้ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาศูนย์การศึกษาจังหวัดระนองครับก็คือจะมีบริเวณที่เป็นแปลงปลูกพืชสมุนไพรครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากเรียนรู้พอดีโครงการนี้เราทำเรียนรู้ทฤษฎีเสร็จแล้วก็พาชุมชนไปปฏิบัติ ซึ่ง
ค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา โดยท่านอธิการบดีนะครับแล้วก็ทางศูนย์การศึกษาจังหวัดระนองก็จะพัฒนาแหล่งตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนเพื่อให้ชุมชนเนี่ยได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตรงนี้ครับในเรื่องของการใช้สมุนไพรก็ดีหรือว่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากสมุนไพรก็ดีครับซึ่งก็เลยพาไป
ค่ะ
ได้เรียนรู้ทฤษฎีในการปลูกแล้วก็เลยพาไปปลูก
ค่ะ
ปฏิบัติในการปลูกเลยครับ
ค่ะก็ได้เรียนรู้ในพื้นที่จริงๆกันเลยนะคะ
ใช่ครับ
คือในแปลงทดลองของมหาวิทยาลัยนี้มีพืชอะไรบ้างเด่นๆคะอาจารย์คะ
ก็มี หลายตัวเลยครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์กุลพัฒน์
ก็จะมี ที่ที่เราลงแปลงล่าสุดอะค่ะ เดิมเนี่ยเขามีปลูกขิงข่ากันอยู่แล้ว แต่ว่า
ค่ะ
แล้วก็มีเห็นมีปลูกต้นกาแฟมะนาวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าครั้งเนี้ยสิ่งที่หนูวางแผนไว้ร่วมกับอาจารย์จิรวัฒน์ก็คือเราอยากจะเน้นกลุ่มเกี่ยวกับโรคผิวหนังค่ะ จริงๆการปลูกสมุนไพรเราแบ่งเป็นกลุ่มได้ ถ้าท่านใดเคยไปเที่ยวที่จังหวัดระยองสวนสมเด็จพระเทพ ตรงนั้นเนี่ยจะมีนักพฤกษศาสตร์และนักเภสัชเวชพวกนี้ค่ะที่เขาสอนแพทย์แผนไทยอยู่แล้วค่ะ แล้วอาจารย์เขาก็มีความรู้ด้านแพทย์แผนไทย ส่วนนั้นเนี่ยเขาจะแบ่งจัดกลุ่มตามยาค่ะ มีการปลูกพืชตามกลุ่มยาหอมตามกลุ่มอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งหนูมองว่าเกี่ยวกับโรคผิวหนังเนี่ยด้วยความที่มลพิษในปัจจุบันมันเยอะขึ้น คนก็เป็นผื่นเป็นอะไรเยอะขึ้นนะคะ ก็เลยมองว่าจริงๆเราใช้สมุนไพรเกี่ยวกับกลุ่มผิวหนังง่ายสุด แล้วก็สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้ ก็จะมีเสลดพังพรที่เรามารื้อฟื้นให้เริ่มปลูกค่ะ แล้วก็มีข่าเหลืองที่ให้ลง แล้วก็มีโรสแมรี่ ซึ่งในอนาคตเราจะพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันนวดผมหมักผมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมี ต้นกระดูกไก่ดำที่จะสามารถใช้ร่วมกับน้ำมันไพลได้ ซึ่งกระดูกไก่ดำเนี่ยมีงานวิจัยแล้วค่ะว่าสามารถช่วยลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่จากออฟฟิศซินโดรมแล้วก็ใช้ได้ดีค่ะจากงานวิจัย
ค่ะ
แล้วก็มีในเรื่องของ มีอัญชันที่เอามาปลูกช่วยในเรื่องต้านสาร
ค่ะ
antioxidant มีใบเนียม ใบเนียมเนี่ยก็ในอดีตค่ะ ใน ชาววังเขาจะใช้ใบเนียม มาใช้ลนไฟทำให้เกิดกลิ่นแล้วทำเป็นน้ำอบน้ำปรุง เป็นส่วนประกอบของน้ำอบน้ำปรุง ก็จะแตกต่างจากเนียมหูเสือก็จะคนละเนียมกันค่ะ
ค่ะ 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 คือถ้าเกิดพูดถึงที่อาจารย์ได้บอกเรื่องใบเนียมนี่ก็ถือว่าเขาจะมีกลิ่นที่ลึกกว่าใบเตยนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะถ้าว่ายิ่งนำมาลนไฟด้วยนะคะในเรื่องของความหอมตรงนี้ค่ะอาจารย์ค่ะในตรงนี้นี่ก็ทาง
ใช่
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนี่ก็ถือว่าได้ลงพื้นที่ระนองนะคะได้ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยตรงนี้นะคะก็ถือว่าคือจริงๆแล้วนี่เราจะมองว่าจะเป็นหน่วยงานหลักคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่จริงๆแล้วก็กระทรวงอวก็ได้ขับเคลื่อนตรงนี้นะคะสร้างการเรียนรู้ในวิถีชุมชนต่างๆนะคะให้ประชาชนได้เข้าใจกันนำเอาพืช ที่มีอยู่ในชุมชนนี้แหละมาเพิ่มมูลค่านะคะยกตัวอย่างดังที่เมื่อวานนะคะก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยเขาเรียกว่าสบู่
กลีเซอรีนเสลดพังพรค่ะ
กลีเซอรีนเสลดพังพรใช่ไหมคะซึ่งอาจารย์ก็สอนวิธีการสกัดนะคะเสลดพังพรกันด้วยและทำเป็นทิงเจอด้วยใช่ไหมคะเมื่อวานไปไม่ทัน
ค่ะ ใช่ คือจริงๆเราสามารถทำเป็นทิงเจอเสลดพังพรได้ค่ะ จริงๆทิงเจอทำไม่ยากค่ะ เวลาเราหมักสารสกัดเสร็จอะค่ะ เราก็ไประเหยแอลกอฮอล์ออก พอระเหยแอลกอฮอล์ออก จนได้ที่แล้วเนี่ยเราก็รอมันเย็นแล้วก็บรรจุลงไปค่ะซึ่งล่าสุดก็ที่ทางสาขาได้มีทำไว้แล้วบังเอิญไปเจอพี่คนนึงเขาเป็นพี่ร้านถ่ายเอกสารที่มหาลัยนี่แหละค่ะเดินไปแล้วก็เจอว่าเอ้ยทำไมพี่เขาเป็นผื่นแดงแบบ เป็นแดงแป๊ดเลยนะคะขึ้นตามคอตามแขนตามอะไรอย่างเงี้ยหมดเลยก็เลยถามเขาไปทำอะไรมาเพราะว่าดูจากรอยโรคแล้วเนี่ยกากเกลื้อนก็ไม่น่าใช่เขาก็บอกว่าพอดีเขาไปตัดต้นไม้ไม่รู้ว่าโดนอะไรแล้วเสร็จแล้วมันก็คือคันมากก็เลยไปทำทิงเจอให้เขาแล้วก็บรรจุใส่ขวดให้เขาก็ปรากฏว่าไม่กี่วันเขาก็หายแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยตอนทาเนี่ยเขารู้สึกเย็นไม่แสบเลยรู้สึกดีก็เลยบอกเขาว่าทาได้ถี่ตามที่ต้องการเพราะว่าช่วงนั้นมันร้อนด้วยค่ะถ้าเหงื่อออกเขาก็จะคันก็ไม่อยากให้เขาเกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะนะคะนั่นคือก็ต้องบอกว่าเขาโชคดีนะที่เจออาจารย์นะคะที่เฉพาะทางการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะก็เลยทำให้หายตรงนี้กันคือจริงๆแล้วนี่เรื่องของการสกัดตรงนี้อาจารย์เราจะใช้เอทิลแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 95% ค่ะ
95% เหมือนเราสกัดทำน้ำปรุงนะตอนนี้อันนี้เราก็จะเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งก็จะเหมือนกันแล้วก็สกัดนี่จริงๆใช้ระยะเวลาเท่าไหร่
ค่ะ 7วันค่ะ
7วันแล้วก็กรองออกใช่ไหมคะแล้ว
แล้วก็กรองพอกรองเสร็จค่ะเราก็จะไปตั้งน้ำตั้งผ่านน้ำเดือดไม่ถึงกับเดือดค่ะแค่ร้อนก็พอแล้วก็คนไปเรื่อยๆให้แอลกอฮอล์เขาระเหยแล้วก็ควรจะทำในที่โปร่งๆไม่ควรจะทำในสถานที่ปิดเพราะตัวคนทำเองก็จะดมแอลกอฮอล์ไปด้วยก็จะมึนได้แล้วก็ระวังในเรื่องของ
ค่ะ อื ม
สะเก็ดไฟหรืออะไรที่อยู่ใกล้ๆกับที่ที่มีแอลกอฮอล์ค่ะก็ควรจะเป็นที่โล่งใช่ไม่งั้นก็ไฟไหม้ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะเขาไว นะเขาไวไฟ นะคะคือก็เลยใช้วิธีการใช้ความร้อนของน้ำตุ๋นเหมือนเราตุ๋นสังขยาอะไรอย่างงี้นะคะจะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังที่อาจารย์ได้บอกกรรมวิธีกันไว้ค่ะสำหรับในรอบนี้นี่ผลสำเร็จเป็นอย่างไรกันบ้างอยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบไหมคะอาจารย์
ก็ถือว่าตอบรับได้ดีมาก ตอนแรกเราตั้งเป้าไว้ประมาณสัก 30 คนต่อครั้งในการจัดกิจกรรมนะครับ ก็
ค่ะ
คนมาเกินที่เราคาดวาดหวังไว้
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็ สนใจในรายละเอียดในเรื่องของสูตร ต่างๆ ที่จะไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นสบู่เป็นทินเจอร์เอง เขาก็สนใจ เพราะว่าบางท่านอาจจะ มีความเข้าใจในเรื่องของสมุนไพรอยู่แล้ว แต่ไม่ทราบข้อมูลว่าไปพัฒนาอะไรต่อได้นะครับ ซึ่งทางทีมวิทยากรพอดีผมเชิญอาจารย์ทางด้านเกษตรมาด้วยครับ ตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำคือการปลูกนะครับ
ค่ะ
กลางน้ำคือการดูแลรักษา กลางน้ำคือการเก็บเกี่ยวนะครับ ปลายน้ำคือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ผมเชิญ
ค่ะ
วิทยากรที่เกี่ยวข้องมาเพื่อจะ ได้สามารถให้ชุมชนเรามาถ่ายทอดแล้วเขาก็ไปเรียนต่อได้ โดยก็มีเอกสารคู่มือให้ทุกท่านด้วยครับ ก็เป็นที่น่าประทับใจว่าทุกคนสนใจมากเลยบอกว่า
ค่ะ
อยากให้มาอีกบอกว่าอ๋อเดี๋ยวผมมาอีกอยู่แล้วครับ มาช่วยอยู่แล้วก็เพราะว่าต้องมาติดตามผลในแต่ละพื้นที่ด้วยพอดีเราทำประมาณ5พื้นที่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีพื้นที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ก็มีพื้นที่หงาวครับ มีพื้นที่บางลิ้น
ค่ะ ค่ะ
มีพื้นที่ของมหาวิทยาลัย แล้วก็ที่แถวเขานิเวศนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ที่ราชกูฏ
ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถจะเชื่อมโยงกันได้ด้วยนะคะอย่างที่อาจารย์ได้บอกกันไว้
ใช่ครับ
ตรงนี้ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนี่ก็ตามนโยบายของจังหวัดระนองเลยนะคะ
ใช่ครับ
ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแล้วระนองก็พยายามที่จะดึงเอาผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะคะ เราชูน้ำแร่ แล้วก็ตอนนี้ก็ทาง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนี่ก็ได้ช่วยดึงเอาสมุนไพรที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาร่วมนะคะ ก็ถือว่าทำให้ประชาชนได้มีความรู้ตรงนี้กัน ค่ะท้ายสุดเลยอาจารย์นะคะ ทั้ง อาจารย์ทั้งสองท่านเลยนะคะ มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังไหมคะ
ก็อยากจะให้ท่านก็คือผมเห็นนโยบายของรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยเลยก็คือ ในเรื่องของการใช้การแพทย์แผนไทยมาโดยตลอดนะครับว่าผมมีเห็นไปเห็นนะครับกรมการแพทย์แผนไทยเขาเขียนว่าเจ็บป่วยคาใด ใช้ยาไทยก่อนไปพบแพทย์นะครับซึ่งผมสังเกตเห็นนะครับถึงผมไม่ใช่เป็นแพทย์แผนไทยเองแต่ผมก็สังเกตเห็นว่าการใช้ยาไทยนะครับค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
ดูแลการรักษาของภาคประชาชนได้ดีพอสมควรนะครับผมเองผมก็ไม่ได้ค่อยใช้ยาสามัญทักเท่าไหร่นะครับผมก็ใช้ยาไทยกับยาแพทย์แผนจีนเข้ามา
ค่ะ
มีส่วนร่วมในการรักษาก็อยากให้ทุกท่าน ลองมาใช้ดูครับว่าเผื่อบางครั้งเราอาจจะไม่เขาเรียกว่าไม่ถูก
ค่ะ
จริตกับทางยาสามัญก็เปลี่ยนลงมาใช้ดูแล้วว่าบางท่านอาจจะ จากที่เป็นโรคอยู่อาจจะหายก็ได้ครับอันนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับแพทย์แผนไทยเองก็ อยากจะฝากกับ พี่น้องจังหวัดชาวระนองค่ะว่าจริงๆแล้วสมุนไพรที่อยู่ตามบ้านนะคะเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เหมือนที่พระบรมครูชีวกะโกมารภัจจ์อะค่ะเป็นแพทย์ประจำพระพุทธเจ้าท่านเข้าไปในป่าแล้วก็บอกว่าไม่มีพืชต้นไหนที่ไม่สามารถนำมาทำเป็นยาได้ทุกต้นสามารถนำมาทำเป็นยาได้หมดอะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วก็อยากจะบอกทุกท่านว่าเวลาเจ็บป่วยถ้าอยากจะเลือกใช้ยาก็ควรจะไปปรึกษาแพทย์แผนไทยตามโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรืออนามัยเดิมอะค่ะก็ไปปรึกษาหาความรู้จากแพทย์แผนไทยได้ก่อนที่จะซื้อยากินซึ่งเดี๋ยวนี้ในเซเว่นนะคะก็มีการจำหน่ายยาสมุนไพรด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็จริงๆแล้วยาสมุนไพรอะค่ะที่หลายๆคนมักจะบอกว่าเอ้ยอยากไปกินนะเดี๋ยวอาจจะมีสเตียรอยด์ซึ่งถ้าเป็นยาที่ถูกต้องโดยที่แพทย์แผนไทยจ่ายจากโรงพยาบาลเองหรือจากคลินิกหรือจากร้านขายยาแผนโบราณเองค่ะซึ่งสเตียรอยด์จริงๆแล้วมันมีอยู่ในพืชอยู่แล้วค่ะแล้วก็ไม่ได้มีใครทำการใส่เพิ่มยกเว้นเป็นยาที่ไม่ถูกต้องที่คนหวังเงินแล้วก็ไปทำแบบนั้นซึ่งก็เป็นอันตรายอยากจะให้ปรึกษาแพทย์ไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนปัจจุบันเดี๋ยวนี้แพทย์แผนปัจจุบันท่านก็รู้เรื่องการแพทย์แผนไทยเพราะว่าในระบบการเรียนนะคะเขาจัดให้เรียนร่วมกันอยู่แล้วอันนี้ก็สามารถปรึกษาได้หมดเลยค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อย่างตัวของ อาจารย์กุลพันธ์เองก็ตอนเป็น โควิด ก็ไม่ได้ใช้ยาแผนปัจจุบันเลยคือไปหาคุณหมอนะคะคุณหมอให้ยามาเราก็เก็บไว้เผื่อฉุกเฉินก็กินยาตำรับ5รากแล้วก็จันทลีลา
ค่ะ ค่ะ
ก็กินจนครบโดสก็คือไม่เป็นอะไรแล้วก็ปกติดีแต่ว่ามีอาจารย์อีกท่านหนึ่งคือท่านไม่ได้กินตามโดสอาจจะด้วยหายากสุดท้ายพอภูมิมันตกเยอะๆค่ะกลายเป็นสะเก็ดเงินเลยอันนี้ก็ต้องดูแลรักษาสะเก็ดเงินกันต่ออีก
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคือจะรับประทานหรือว่าใช้สมุนไพรนี่ก็ต้องปรึกษาแพทย์แผนไทยกันนะคะจะทำให้ท่านได้เข้าใจถึงกรรมวิธีแล้วก็ปลอดภัยกันด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะอาจารย์จิรวัฒน์สุดสวัสดิ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและอาจารย์กุลภัสโภชนกุลจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะที่ได้บูรณาการกันแล้วก็มาพูดคุยกันในวันนี้กับเปิดอกถกประเด็นเวลาหมดแล้วค่ะอภิสราคมณีพร้อมด้วยอาจารย์นะคะต้องลาไปก่อนช่วงถัดไปนะคะพบกับสวทภูเก็ตค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคร
สวัสดีค่ะ
ั บ